หนึ่ง ไอพี่มันมาแล้ว
เฮ้ยแบงค์
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องแบงค์ไก่วันนี้ผมอยู่กับพวกส้นตีนทั้งหลาย
เริ่มด้วยความอารมณ์ดีกูว่าตาเนี้ยชนะแน่โรงงานปลาป่องเลยแบงค์
จัดไปเพื่อน วันนี้ จะทำให้ทุกคนดูว่าเพื่อนผม <laughs> ตัวเทพแห่งเพนตากอน
ก็ดูด้วยว่าหัวมีแสงอะเพื่อน
ตัวตึงแห่งโรงงาน ลงไปแล้วเก็บทุกศพ จบทุกเคส เดี๋ยวกูขอแบบเทพๆได้ปะ กูขอเทพๆได้ปะเบก
ลงนี่คือกูบอกเลยว่าไอ้แบงค์ลงลงสูตรเดิมไหม
เอาเอาไง
ลงมาทีนี่เลย
เออเนี่ยมึงลงไปก่อนเลยมึงลงไปก่อนเดี๋ยวกูไปเอาปืนมาคุ้มกันให้มึงเชื่อกูสุดเนี่ย
ตีถัง ไม่เอาตีถังเลยแบงค์
work มึง เฮ้ยเบคคำว่าตีทางมึงอะเดี๋ยวกูกูว่ากูได้อัดคลิปใหม่จนได้อะดูท่าแล้วไอ้เหี้ย
ตีถังเลยเร็ว
กูก็ลงพร้อมๆมึงไงส้นตีน
ตีถังเร็ว
เฮ้ยพี่มันไม่ได้จริงว่ะ
เร็วตีถังแบงค์
มึงขอบกูที่หลัง
แบงค์ตีถัง
กูกำลังวิ่งไปไอ้ส้นตีน
เร็วแบงค์
ตีเลยตีมึงตีให้ใกล้แตกก่อนดิกูไปกูจะได้ตีเออ เฮ้ยไอ้พี่อะไรอะเฮ้ยต้นไม้ต้นไม้คืออะไรเพื่อนเห็นเปล่า
เร็ว
พี่ทำไมมีต้นไม้อะ
กูคือรุ่นสี่ ไม่ใช่กูรู้คือโรงเรียนรุ่นหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
แอมพุท
เฮ้ยพี่มาไงวะ โดนแล้วโดนแล้วเฮ้ยพี่มันมาไงวะ
คือแอมพุทเพื่อน
อาดอย่างเทพ ยิงกูทียิงกูยิงกูเพื่อนยิงกู โอ้ยิงกูเลยโดนละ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 โอ้โอ้ เฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ ความแม่นกูอ่ะมันก็ไม่เป็นรองใครหรอก ความแม่นกูมันก็ไม่เป็นรองใครหรอกไอ้สัตว์อย่าเห้า
ประเด็นคือกูยังไม่มีปืนนะ
ยิงยิงเข้าไปที่รูดากไอ้เหี้ย บิ๊กโดนปะโดนปะ
กูไม่มีปืน
ไอ้บิ๊กมึงทำยังไงถึงได้ต้นไม้มาวะบอกกูหน่อยดิกูสงสัยจัดเลย
มันมีมันมีระเบิดเป็นระเบิดแบบใหม่ระเบิด ผลแมลงสาบ
เพื่อนกูไม่สาระแม่งสูตรไอ้เหี้ย ระเบิดพ้องระเบิดพ่นแมลงสาบระเบิดพ้องดิครับ อย่างนี้บิ๊กเอาไป
มันเป็นระเบิดผลแมลงสาบจริง
เฮ้ยบิ๊กไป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 เนี่ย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 เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยยิงกันตรงไหนวะไอ้สัตว์
เออเดี๋ยวโดนกูกดแบบเนี้ยไม่ต้องห่วงหรอก
เร็ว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 
ความความตายกำลังไปหาแล้วจริง
เดี๋ยวกูพาเพื่อนกูไปทุกอย่างจบจริงๆไอ้สัตว์ มากูกูได้เมียเช่าแล้ว
มา มาเร็ว ไหนวะ
เฮ้ยมึงรู้จักคำว่าล่อตีนเหรอ
ไอ้แบงค์เอานี่ไปเอานี่ไป
อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโอ้ยโดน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 อุ้ยโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วอ้าวมันไม่ได้ยิงกูเหรอ
แบงค์เอานี่ไป
อะไรแล้วไอ้เหี้ยมึงมึงอยู่ไหนมันยิงกันตายแล้วเนี่ยมึงมาก่อน
นี่ปืนทองนี่ปืนทองนี่
กูปฏิเสธไม่ได้จริง เร็วๆเป๊กมึงอย่าลีลาดิวะ
เร็ว
ตอนนี้งานเลี้ยงเลิกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อยู่ไหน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 
นี่นี่ข้างล่างข้างล่าง ตบร่วงหมดเลยไอ้สัตว์ไหนใคร
เร็ว
จบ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 เพื่อนจบเพื่อน
โอ้โหเนี่ย ถ้าเป็นในคลิปก็ดนตรีขึ้นนะก็บอกแล้วตอนเนี้ย
จบเพื่อนจบเพื่อนจบเพื่อนจบจบ
ถ้าตอนนี้ดนตรีขึ้น
มาดิ ไหนยังไงใครอาการเป็นไง เฮ้ยอ๋อเนี่ยนะไอ้ต้นไม้เนี่ยนะอ๋ออยู่ตรงนานว่ะแมตช์หนึ่งว่ะจะจบเป็นชั่วโมงมันต้องบอกก็รู้ว่าเกมอะไร
ดนตรีมันมาขึ้นแล้วเมื่อกี้
<laughs>
เอาแล้วเอาแล้วยิงแล้ว อุ้ยพี่อุ้ยพี่ไอ้พี่พี่กูโดนแล้ว
เออ
พี่พี่พี่มามามาเร็วเร็ว
มันมีสองตัวแบงค์มันมีสองตัว ผมขี่หมูป่าอยู่ถูกเองเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนดนตรีต้องขึ้นดนตรีต้องขึ้นตอนช็อตเนี้ย
ไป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 
เป็นไงเรา ยังไงเรา ดนตรีต้องขึ้นแล้วช็อตเนี้ย
กูเองกูเองไอ้เนี่ยกูเองกูเอง เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเพื่อนเอ้ยโอ้โหเกะกะตัวเกะกะเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยขอร้องแหละเออ เรียบร้อยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ดนตรีต้องขึ้นดนตรีต้อง
เรียบร้อยครับเหมาะเกมแมตช์นี้มันไม่เหมาะพวกออนแอร์ว่ะจริง
เฮ้ยข้างหน้ามีท้องเลยแบงค์ ทันกูว่าทันยังไงก็ทัน
ไม่ทันแล้วเพื่อนไม่ทันแล้วเรียบร้อย โอ้โหยังเอาจัดจัดเอาจัดจัดเอาจัดจัดไอ้เหี้ยเหมือนพวกแฟนเลยวะไอ้เหี้ย
แบนแบนวะ แบน แบนแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมีคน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 
อะไรวะ เอาดิไปไป
เพื่อนมันก็ไก่ก็เกินนะเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อนกูไก่สุดแล้ว
อยู่ไหนวะคนอยู่ไหนวะเออไหนล่ะไหนไหนคนล่ะ
นี่แถวนี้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  แถวนี้แถวนี้มันมีคนมีคนมาเมื่อกี้ นี่อยู่ในดงนี่แหละในดงสักดงแถวนี้แหละจริงอยู่แถวนี้แถวนี้แหละแถวนี้แหละระวังนะระวังนะนั่นไงนั่นไงโดนแล้วโดนแล้ว
ยิงใครมึงยิงใคร
พี่มันอยู่ในดงมันอยู่ในดง
มา ดนตรีต้องขึ้นแล้วช็อตเนี้ย
เร็ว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 
กูปุบหน้าเข้าไปเลยอ่ะ
ไปยัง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 
หนีแล้วหนีไปแล้ว เอาปืนหรือเปล่าแบงค์
เสียงเข้า เดี๋ยว
เฮ้ยพี่นี่นี่นี่ อุ้ยพี่กูล่วงเลยไอ้สัตว์ช่วยด้วย
แบงค์
ไอ้พี่เหี้ยเอ้ย
เบงเพื่อนไม่ต้องห่วง
อุ้ยพี่โอ้โหโดนแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยไอ้เหี้ยมึงชุบกูดิ
เย็นใจเย็นใจเย็นยังมีกูยังมีกูไม่ต้องห่วง
ชุบกูเพื่อนชุบกูไอ้พี่พี่นี่อยู่นี่ข้างหลังนี่ข้างหลังดูข้างหลัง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 
ข้างหน้าก็มีเพื่อนตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
เฮ้ยอยู่ข้างหลังปิ๊กปิ๊กระวังข้างหลังข้างหลังข้างหลังนี่นี่นี่ตรงนี้ นั่นไงเพื่อนกูตายเพราะมึงเลยแหละเปรตเอ้ยไอ้เหี้ย
อย่าตื่นตระหนกเพื่อนอย่าตื่นตระหนกสบายสบาย
เห็นไหมท่านผู้ชมผมบอกแล้วเพื่อนผมมันโหดมาก
สบายสบายครับสบายสบายครับผม
ก็คิดไม่ผิดแหละที่มีเพื่อนร่วมทีมแบบนี้ ถ้าถ้าตายนี่เนื้อเรื่องอีกเรื่องเลยวะถ้าถ้าตายทนเสียงอีกแบบหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยแบงค์แบงค์แบงค์มีมีมีคนมีคนมีคนนี่
อืม ทำไม
เออมึงมึงมึง
รีบรักษารีบรักษา
คุ้มกัน คุ้มกัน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 
นี่โลเท่าไหร่
คุ้มกันเลยเพื่อนคุ้มกันเลยเพื่อน คุ้มกันเลย
ยี่สิบโล ยี่สิบโลหกถุงไง
เก็บปืนเก็บปืนเก็บปืน ไอ้แบงค์ไปเก็บปืนตรงนู้นด้วย
แต่ส่วนใหญ่ภาพที่กูเห็นเวลาเพื่อนกูบวกนะจะเป็นตัวกูแตกอันนี้คือที่กูเห็นนะภาพจำกูเลยนะ
ใช่เหรอแบงค์
แต่วันนี้เขาเอามากเลยว่ะ จริงจริงจริง
มึงต้องบอกคนดูแล้วแบงค์
จริงๆเพื่อนผมอ่ะผมบอกเลยว่าคนดู เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างเฮ้ยมันอยู่ข้างล่างยิงเลยเพื่อน เฮ้ยมันมีคนกระโดดล้มข้างบน เฮ้ยล่นมาล่นมาล่น มึงโดน raptor แดกแน่ไอ้สัสโอ้ยเหี้ยโคตรโคตรแม่นเลย ล่วงอย่าลอกไอ้สัสอย่าลอกอย่าลอกอย่าลอก
ดนตรีต้องขึ้นครับ
อย่าอย่าลอกเพื่อนอย่าลอกดึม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 เฮ้ยมีคนลงตรงนี้นะ
ขึ้นแล้ว
เฮ้ยยิงยิงแค่นั้นยิงแค่นั้น อืมจะตายเอานะจะตายเอานะไอ้สัตว์จะตายเอาเฮ้ย เฮ้ยมึงยิงใครล่ะ
มันไกลมากเลยเนาะไอ้แบงค์นะ
มึงยิงใคร
ไอตัวบนต้นไม้ไง
ไม่มีมีแต่ raptor ข้างล่างเนี่ยมันจะวิ่งมากัดแล้วเนี่ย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 มึงเห็นไหมเนี่ย เราช้าใจข้างหลังเราระวังนะนี่เหี้ยตัวดีเลยจบ
มากัดได้ไงมันอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวตรงนั้นก่อนใช่ไหมแต่เราอยู่นอกวงนะ
เออไปก่อนกันนะ
เฮ้ยพี่เฮ้ย raptor แม่งเอากูจัดเลยพี่ ไอ้เหี้ย raptor แม่งโคตรเอาเลยว่ะสัตว์มึงอยากเจอกูให้ได้ไอ้สัตว์มาดิมาดิ เอาดิเอาดิ
เหยียดมด
เอาจัด
มด
เฮ้ยกูรีบรถรอแล้ว เชี่ย raptor raptor มันหัวโล้นเลยสัตว์
เหยียดมด
ไอ้เชี่ย raptor หัวโล้นเลยสัตว์
เฮ้ยบอย บอย
โดนโดน
จ้ายา อย่าให้กูถึงขั้นเก็บขวานแล้วมือต่อยเทียมเลย
ไอพี่มันโคตรอาฆาตกูเลยไอ้เหี้ยมึงดูดิ
เฮ้ยมันอึดจังวะ ไอ้แบงค์มึงจอดเฉยๆดิ ฟัน ทีนี่ไม่ไหวแล้ว
ไปไปพิกไปเร็วไปเร็วเร็ว
เฮ้ยนี่ไงเห็นคนป่ะ
ไหน โอ้ยแล้วโอ้ยแล้ว
ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง
เฮ้ยมาหลังกูมาหลังกู
ยืนนิ่งอะไรละนุ่ม
อะไรเพื่อนเฮ้ยพี่ปืนทองด้วยว่ะซาดปิ๊กมันเอามาให้มึงอ่ะ
ไปไหนวะ ของของดีของดีของดี
เออเอาปืนทองมาให้เลยเพื่อน
ตอนนี้ปะ
อย่าเฮาอย่าเฮากับพี่น้อง อุ้ยพี่นี่ปืนทองบานเลย รู้สึก
เฮ้ยมันฟาร์มมาให้เราด้วยว่าอย่างเนี้ย
เออมันฟาร์มมาให้เรา มันเห็นว่าเราโหดก็เลยฟาร์มมาให้เราใช่ไหมครับคุณผู้ชม แต่เพื่อนผมมาโหดจริงอันเนี้ยอันนี้ไม่ได้พูดเล่นเพื่อนผมมาโหดจัดเลย
โหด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 คือคือต้องยอมรับเลยว่าของจริงคนเนี้ย
เฮ้ยปิ๊กปิ๊กไอ้ปิ๊ก โอ้โหเฮียแม่งใส่จีสัตว์
อะไรวะ
ป่ะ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 เร็วเร็วเร็วปิ๊กโอ้โหเฮียทำเลทำเลเราแม่งหมาจัดเลยว่ะเฮียจริง
มันแบงค์ตอนนี้มันมันมันชัดแล้วอะว่าถ้ายังไงก็ต้องที่หนึ่งอะ
เตรียม ใส่กระสุนใส่กระสุนใส่กระสุน ใส่กระสุนเลยเพื่อนใส่กระสุนเลยเพื่อนดักรอตรงนี้เลยเด็โอ้โหทำเลแม่งสุดป่ะนี่โอ้โหทำเลแม่งโคตรโหดเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปหาเดี๋ยวกูไปหา นี่นี่นี่ลงมาแล้วลงมาแล้วไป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  นู่นนู่นตรงรถนู่นเห็นตรงรถป่ะตรงรถตรงรถ
มันยิงกันมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
มันชุบไอ้ปิ๊กมันชุบไอ้ปิ๊กมันไปชุบปิ๊กมันไปชุบเร็วเร็วเร็ว
ลุยเลย หัวขึ้นรถอยู่มึงกับแบงค์ กูสำเร็จวะ แต่มึงก็ตาย
เรียบร้อยเพื่อนเรียบร้อยโอ้โหเหี้ยตาในเพื่อนกูมันโคตร เอ็ม วี พี เลยว่ะไอ้สัตว์เอ้ยมาป่ะมาป่ะดูดิมาป่ะนู่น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 ไกลๆนู่นไกลๆนู่น
อุ้ย
เฮ้ยมันจะไฟหัวไอ้สัตว์มันจะไฟหัวมันจะไฟหัว มันจะไฟกูก็ได้แหละไอ้สัตว์ เฮ้ยมันยิงรถนะพี่มันยิงรถระวังนะ เฮ้ยกระสุนกูนี่ infinity ว่ะ
แต่ต้นไม้แตกแล้ววะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งยิงอะนอนบางดีเลยสัตว์
เจ็บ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 ไอ้แบงค์มาหลังหินได้ก่อนหลังหินได้ก่อน
โอ้โหปิ๊กที่แม่งโคตรแม่นเลยปิ๊กชุบ
แบงค์ลงมา
ปิ๊กชุบกูปิ๊กชุบกู
นิ่ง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 
ปิ๊กมันวิ่งมาแล้วปิ๊กมันวิ่งมาแล้วปิ๊กไม่ทัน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 มึงเชื่อกูไม่ทัน
เออ กำลังเข้า
เฮ้ยปิ๊ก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 ลงลงลงมาชุบกูลงมาชุบกูลงมาชุบกูเอาเอาให้ตาชุบกูชุบกู เก้าแปด เจ็ด ฟังเสียงไว้ฟังเสียงไว้ห้า
เราวิ่งนะเราวิ่งนะเราวิ่งนะ
สามสองหนึ่ง ไอพี่มันมาแล้ว
เฮ้ยแบงค์แบงค์แบงค์
เกินไปเพื่อนเกินไปเพื่อนเกินไป
เฮ้ย
อย่ามากากกันน้องอย่ามากากอย่ามากากกับพี่
อะไรกันวันนี้ เฮ้ยไอ้แบงค์ทีนี้แม่งโคตรดีอ่ะจริงๆ
ไอ้เหี้ยกูบอกเลยว่าโคตรมันในซ่านถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ